ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto CRAZE ของเราในประเทศไทยก่อนอื่นอย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบเทคโนโลยีการบินและอุปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดสเตลธ์ที่โด่งดังที่สุดในโลก นั่นคือ B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์สเตลธ์เพื่อให้สามารถเจาะระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ B-2 Spirit ถูกพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman และได้เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยจำนวนผลิตทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลำเครื่องบินนี้มีดีไซน์ปีกบินแบบ Flying Wing ซึ่งช่วยลดรอยเรดาร์และเพิ่มความเสถียรในการบิน ทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ในความเร็วเหนือเสียงต่ำหรือระดับกลางและสามารถบินในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้ง ระบบควบคุมการบินแบบไฟฟ้าช่วยให้เครื่องบินบินได้อย่างราบรื่นแม้ในรูปแบบปีกบินที่ไม่เหมือนเครื่องบินทั่วไป เครื่องยนต์ของ B-2 Spirit เป็นแบบ General Electric เอฟ หนึ่ง หนึ่ง แปด จี อี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ จำนวน สี่ เครื่องที่ให้แรงขับสูง แต่ลดการปล่อยความร้อนและเสียง ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ของศัตรู การออกแบบเครื่องยนต์ถูกฝังในปีกเพื่อให้ลดการปล่อยความร้อนทำให้ตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ยาก เครื่องบินสามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ โดยมีห้องเก็บระเบิดขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับระเบิดนำวิถีและระเบิดนิวเคลียร์หลากหลายชนิด ทำให้ B-2 Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีความยืดหยุ่นสูงในภารกิจยุทธศาสตร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินก็ทันสมัยเช่นกัน มีระบบนำทางการสื่อสารและเรดาร์ขั้นสูงที่ทำให้สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง ระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ช่วยปรับเสถียรภาพและความไวในการควบคุม เพื่อชดเชยลักษณะปีกบินและทำให้การบินราบรื่น คออกพิทออกแบบมาให้มีสองคนคือผู้บังคับการบินและผู้ควบคุมภารกิจ ทั้งสองสามารถเข้าถึงจอแสดงผลหลายฟังก์ชันและตัวควบคุมที่ช่วยวางแผนภารกิจ เล็งเป้าหมายและปรับการบินระหว่างปฏิบัติการ ภายในเครื่องบินยังมีคุณสมบัติด้านสเตลธ์เพื่อลดการปล่อยความร้อนและเสียง ทำให้ลดโอกาสถูกตรวจจับประสิทธิภาพของเครื่องบินอยู่ที่ระยะบินมากกว่า หกพัน ไมล์ทะเลโดยไม่เติมน้ำมันและสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศเพื่อขยายระยะปฏิบัติการ เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วสูงแบบซับโซนิกและสามารถทำภารกิจเจาะผ่านการป้องกันระดับต่ำได้อย่างแม่นยำ B-2 Spirit ใช้วัสดุดูดซับเรดาร์และเทคโนโลยีการจัดแนวขอบปีกเพื่อลดการตรวจจับ ในขณะเดียวกันระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ช่วยหลีกเลี่ยงเรดาร์และระบบยิงขีปนาวุธของศัตรู ในหลายทศวรรษที่ผ่านมา B-2 Spirit ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทั้งซอฟต์แวร์ระบบเซ็นเซอร์และโครงสร้างเพื่อให้เครื่องบินยังคงเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลง การใช้งานจริงได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ในหลายปฏิบัติการ และสร้างความตระหนักถึงความสามารถทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาแม้จะมีการป้องกันอย่างหนาแน่น เครื่องบินมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมดุลทางยุทธศาสตร์และทำหน้าที่เป็นเครื่องมือกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศอื่นๆ B-2 Spirit เป็นตัวอย่างขององค์การรวมเทคโนโลยีล้ำสมัย ความสามารถในการซ่อนตัวและความแม่นยำสูงเข้าด้วยกันทำให้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูง ช่อง Auto CRAZE พร้อมนำเสนอข้อมูลและวิดีโอเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหล่านี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เทคโนโลยีอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่าลืมกดสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป